ข้อมูล Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra อาจมีเพียง สาม เลนส์ เพราะรวมเลนส์ Tele และ Periscope เข้าด้วยกัน ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา Samsung ก็ได้เปิดตัว Galaxy S Series ในรุ่น Ultra ที่มาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ เลนส์มาตลอดเลยนะครับ ซึ่งมีเลนส์หลักคือเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Telephoto เลนส์ Periscope แต่ล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ โดยมีข้อมูลจากทาง iUniverse เผยออกมาว่า Samsung จะมีการตัดเลนส์ Telephoto สาม เท่าออกไปใน Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra โดยจะทำการรวมเลนส์ Tele เข้ามาร่วมกับ Periscope สิบ เท่าไว้ในเลนส์เดียวกันไปเลยครับ โดยในเดือนธันวาคมที่แล้วทาง iUniverse ก็เคยเผยว่า Samsung จะทำการเปลี่ยนเลนส์ Telephoto ใน Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ซึ่งอาจจะเป็นเลนส์ Telephoto แบบพับที่รองรับการซูมตั้งแต่ สาม เท่าถึง สิบ เท่าครับ โดยข่าวลือนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ